ขนมไทยอ่ะทำไมถึงเป็นร้านที่เน้นแบบแนวขนมไทยๆคะ
คือตอนแรกเราเปิดเป็นคาเฟ่เวิร์กช็อปค่ะตรงถนนข้าวสาร
อืม
คือเราตั้งใจจะทำเปิดร้านขนมไทยค่ะ เพื่อให้ชาวต่างชาติได้รู้จักขนมไทย
อ๋อ
โอ
ใช้่
แล้วเราเราเป็นคนทำขนมไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรหรอ
แต่ก่อนหนูทำขนมเค้กค่ะ ก็
อืม
เค้กฝรั่งอย่างเงี้ยเหรอเค้กวันเกิดฮัลโหลอย่างเงี้ย
คือ เค้กฝรั่งค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะและคือเป็นคนชอบทำขนมค่ะแล้วเรารู้สึกว่าพอเรามาเปิดแถวๆข้าวสารเนี่ย
ค่ะ
เรารู้สึกว่าอยากให้คนต่างชาตินะคะแล้วก็วัยรุ่นกลับมาสนใจขนมไทย แล้วเลยเอาแบบเหมือนลักษณะหน้าตาแบบเหมือนปรับปรับ
ฝรั่งฝรั่งนิดนึง
ขนมไทยค่ะให้มันดูทันสมัยมากขึ้น
แรกๆที่เริ่มทำตัวไหนทำก่อน
ตัวแรกที่เริ่มทำนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นขนมถ้วยไข่ดาวค่ะ
อืม
อืม
ไอ้ตรงไข่ดาวตรงนี้ก็คือกะทิ
กะทิและก็สังขยาค่ะ คือเป็นการรวมกันระหว่างขนมถ้วยหน้ากะทิกับตะลุ่มค่ะ ตะลุ่มก็คือขนมถ้วยหน้าสังขยา หนูก็เลยเอาสองอันมารวมกันค่ะ
เป็นไงเห็นไหม
อ่ะมาที่ตรงนี้เป็นขนม
ฟินไหม ฟินมากเลย
เปียกปูนเผือกกะทิสดค่ะ
ฟินมากเลยอ่ะ
เปียกปูนเผือกกะทิสดแล้วเธอได้ใส่ถ่านผงถ่านเข้าไปไหม
ค่ะ ไม่ได้ใส่ค่ะ อันนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเน้นเนื้อเผือกค่ะ แล้วก็จะลดแป้งจะมีส่วนผสมที่น้อยค่ะ
อืม
ลักษณะคล้ายๆจะเผือกกวน
อืม อร่อย
โอ
อ๋อเหมือนพวก้เผือกกวน
เออแต่อันเนี้ยสวยเหมือนกันค่ะคืออะไรคะ
บุหลันด้านเมฆค่ะ
อุลันด้านเมฆ
มันคืออะไรเหรอ
คืออะไรอ่ะ
บุหลันแปลว่าพระจันทร์ค่ะ ดันออกมาจากเมฆที่เป็นสีฟ้าค่ะ
ส่วนขนมไทยที่สวยๆนะคะแบบรูปแบบเดิมๆก็มีนะไม่ใช่ว่าเขาจะปรับทุกสิ่งทุกอย่างจนแบบลืมไปหมดเลยมีอะไรบ้างคะที่มานำเสนอกันในวันนี้อ่ะไล่เรียงกันมาไล่เรียง
ขนมเหนียวค่ะ
ขนมเหนียว
ในสมัยนี้ค่ะหาหาทานยากแล้วค่ะ แล้วก็เหมือนวัยรุ่นไทยไม่รู้จัก แต่รู้จักดังโง่ดังนั้นเราก็เลยมาทำเป็นลักษณะเหมือนดังโง่ค่ะ
อืม อืมอืมอืม
แต่จริงๆส่วนผสมทุกอย่างก็จะเป็นขนมเหนียวเหมือนเดิม
อืม
อ่ะมาที่ตัวนี้ดีกว่า
อันนี้เป็นเกสรลำเจียกค่ะ คือปกติจะเป็นสีขาวนะคะ แต่ว่าเราอ่ะมาทำให้เป็นเป็นสีสันขึ้นมาให้มันน่ารักค่ะ ข้างในจะเป็นกระฉีกค่ะใบกระฉีกใบเตย
อะไรคือกระฉีกเหรอพี่
เขาจีคือปลาป่ะ
กระฉีกก็คือมะพร้าวผัดกับน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
อ๋อเออเออใช่ข้างล่างนี้ก็จะเป็น
ขนมต้มค่ะ
ขนมต้มเคยเห็นขาวต้มดำต้มแดงนี่ต้มอะไรครับ
อืม
อัญชันค่ะ อันนี้คือเป็นไส้อบควันเทียนนะคะ
ข้าวหอมมาก
นี่ไง
อืมหอมมากอ่าน แก
เธอบิวฉันตลอดฉันกินอันนี้แหละที่เหลือของเธอนี่แหละ
อืมอร่อยมาก
อืมอืม
อร่อยมาก
หอมมากอ่ะ
อันนี้เป็นอะไรนะเขาเรียกอะ
โสมนัสค่ะ
อืม
ฮะ
เหมือนแมลง
มันเป็นเหมือนแมลงค่ะโสมนัสก็คือเป็นแมลงมะพร้าวค่ะโสมนัสก็คือมาจากคำว่าโคโคนัทนั่นแหละ
อืม อืม
โอ
อืม้ อ๋อเหรอ
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยไหม
มันเป็นแมลงมะพร้าวคั่วค่ะ
อร่อย อร่อย
อืมอืม
อ่า
เลย
อืมอืม
แล้วก็มีกลีบลำดวนกลีบลำดวนอันนี้ไม่เคยเห็นเนี่ยเขาเรียกอะไรคะ
อืม
เป็นกลีบลำดวนรสช็อกโกแลต peanut butter ค่ะ ถ้าถ้าเป็นสำหรับคนที่ไม่ทานไข่ค่ะ ก็จะชอบทานรสช็อกโกแลตค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นตระกูลทองทั้งหลายถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีทองเอกเสน่ห์จันทร์สัมมณีแล้วก็อาลัวค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดใครที่สนใจจะไปดูรายละเอียดตรงช่องทางไหนบ้างอะไรยังไงบ้างคะ
มี Facebook ค่ะ แล้วก็ Instagram นะคะ เสน่ห์ ดอท เวิร์กช็อป ค่ะ
ร้านบ้านส้มขนมสวยเพราะเราจะ
ส้ม ใช่ค่ะ
สวยจริงๆ
เห็นเลยว่า ขนมแล้วก็อาหารเนี่ยสวยเพราะว่ามันมี
ค่ะ
inner ของความเป็นนางงามอยู่
อ๋อ
ค่ะ
คือสวยสวยทั้งหน้าตาและสวยทั้งขนม
จริงๆ
คือ
คืออันขนมทั่วไปอย่างเงี้ยมีอยู่แล้วแต่ดีไซน์แบบนี้ค่อยว่าหายาก
ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะด้วยความที่เราอ่ะเป็นเชฟที่ส้มมาจบกระดองเบอร์มาเราเป็นทั้งเชฟอาหารฝรั่งเบเกอรี่ได้แล้วเรามองว่าขนมไทยเนี่ยเป็นขนมที่มีเอกลักษณ์เป็นของไทยแต่ไม่มีคนจับมาและให้ดูเป็นทันสมัย
ค่ะ
เราก็เลยเอาขนมไทยเนี่ยมาทำให้ทันสมัยประกอบเป็นขนมไทยแต่เปลี่ยนรูปทรงเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาหรือเอาขนมไทยมาประกอบกับเบเกอรี่ให้เป็นเมนูใหม่ซึ่งให้วัยรุ่นสนใจบ้างให้คนสนใจ
เช่นเช่นเช่นอันไหน
เช่นอันนี้ดีกว่าเนี่ยอันนี้อันนี้ฉันจะกินก่อนเลยแนะนำเร็วๆ
อ่ะเช่นอ่ะ
พี่อ้วนมันสวยจนแบบมันไม่กล้ากิน
อันนี้คืออะไรส้ม
อัน
มันมันมันเป็น
เลยมันน่าเสียดายอ่ะ
อันนี้คือวุ้นกะทิค่ะ
จริงเหรอคะ
วุ้นกะทิ
เป็นวุ้นกะทินี่แหละค่ะ
วุ้น
ขอบคุณค่ะ
แล้วที่มันเป็นสีแดงกับสีเหลืองเพราะ
เราเราใส่เราใส่สีผสมอาหารเนื่องจากเราจะทำให้ตรงวุ้นกะทิก็คืออร่อยคือไม่หวานเลยเราทำให้เป็นมงคล
แต่ข้างในก็คือวุ้นกะทิเลยเหรอ ถ้าพี่อ้วนจะกินเบอร์นั้นฉันก็
กินนี่ไงดู
ค่ะ
จะกินเบอร์นี้
เหมือนกินทองก็ไปก้อนหนึ่งอ่ะ
จิ้มไปเลยเหรอเสียดายจังเลยอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูค่ะเปียกปูนค่ะโดยปกติเราจะเห็นเปียกปูนเนี่ยในรูปทรงของสี่เหลี่ยมเปียกปูนแต่นี้เราทำทรงใหม่ เห็นไหมคะเป็นครับอันนี้คือ
อืม
ทานง่าย
เมนู signature ของเราเป็นเมนูแรกเลยค่ะซึ่งเราเปิดตัวมาคือเราเปิดตัวขนมไทยมาครั้งแรกด้วยเปียกปูนเนี่ยทุกคนก็ว้าวว่าเปียก
อ๋อ
อืม
ปูนทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
แล้วอันนี้คืออะไรคะเซตนี้
อันนี้คือเป็นเซตขนมมงคลค่ะคือขึ้นบ้านใหม่ต่างๆส่วนใหญ่คนไทยเซตทองเซตเครื่องทองทั้งหมดของ
เซ็ตทองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม โชโชโชมันสวยมากเลยอ่ะ มันมาเป็นลูกเลยมันพอดิบพอดีอ่ะ
ค่ะ
อ่ะมานี่มา
ค่ะ
เขายังไม่ได้กินเลยพี่อ้วน
หนูกินทั้งลูกได้ไหม
แล้วก็อันนี้ค่ะโรเครปมะม่วงพี่อ้วนลองทานได้เลยค่ะอันนี้เป็นบวชเผือกค่ะ
เอาบวชเผือก
ค่ะบวชเผือกขนมโคกะทิ
คุณแม่ อยากกินหลายอย่างมากเลยอ่ะ
น้องฝ้ายอยากเรียนไหมคะจะสอนให้หมดเลย
อ๋อจริงเหรอคะ
อ่าเปิดสอนด้วยปกติเราสอนค่ะปกติพี่ส้มค่ะปกติเราสอนมานานแล้วด้วยแต่ว่าด้วยเวลาเนี่ยเรามีน้อยเราจะเป็นเฉพาะ
อ๋อแล้วเปิดสอนเลยเหรอฮะ
private ค่ะ
โอ
คนที่อ้ยากเรียนจะต้องเรียนกับเชฟจะต้องจองนะคะ
ใครอยากซื้อขนมใครอยากไปเรียนนี่ต้องติดต่อที่ร้านอยู่ตรงไหนยังไงคะ
อันนี้เค้กครีม ค่ะติดต่อที่ add ไลน์ค่ะ at เชฟส้มเลยค่ะและจะมีรายละเอียดอยู่ในนั้น at แล้วก็เชฟส้มภาษาอังกฤษ
อ๋อเชฟส้มภาษา
นะคะ
อังกฤษด้วยนะคะ
C H E F S O M อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ C H E F S O M ค่ะ
ที่ต้มยำอมรินทร์